สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage FitMoneyTFEX นะครับ เติมคำว่า TFEX ขึ้นมาอีกนิดนึง ถึงแม้พี่แดงจะมีคำว่า TFEX แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่แดงจะพูดแต่เรื่อง TFEX นะครับ ก็ยังคงพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนต่างๆ เหมือนเดิม รวมทั้ง mindset ข้อคิดอะไรต่างๆ อย่างวันนี้เนี่ยพี่แดงมาทำคลิปจะมาเล่าให้ฟังอยู่ สาม เรื่อง ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองประมาณตอนสามทุ่มเป็นยังไงอะเรามาลองดูกัน เบอร์โทรนี้ครับโทรมาหาพี่แดงอ่าพี่แดงบอกเลยว่าเป็นมิจฉาชีพ เดี๋ยวพี่แดงจะให้ฟังดูว่าการโทรมาของเขาเนี่ยเขาพูดแบบไหน
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหล ครับ
จ้าทำอะไรอยู่เนี่ย
ฮะใครครับ
ทำไม่ไงพอดีหนูทำโทรศัพท์หายไงเลยโทรมาบอกเบอร์ไหมจำเสียงหนูไม่ได้แล้วเหรอ
ใครเอ่ย
อ่าลองนึกดูดีๆก่อนเสียงแบบนี้จะมีใครล่ะ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
อืมจำเสียงน้องเสียงลูกเสียงลูกเสียงหลานไม่ได้น่าน้อยใจไหมล่ะเนี่ย
ใครครับ
คิดว่าน่าจะเป็นใครล่ะจ๊ะ
เอาไม่บอกวางนะครับ
อ่าเสียงประมาณนี้ครับ พี่แดงอยากจะบอกว่าน้ำเสียงของเขาเนี่ยตีสนิทตีซี้ทำได้เนียนสนิทใจมาก เพื่อหลอกให้เหยื่อหรือปลายสายก็คือตัวเราเนี่ยพยายามที่จะนึกชื่อออกมาให้ได้ว่าเป็นใครก็ตาม ใครก็ตามที่เราพยายามจะนึกเนี่ยมันจะต้องใกล้เคียงกับเขานึกออกไหมครับ พอดีลูกชายพี่แดงถามบอกอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้จักเขาอยู่แล้วเสียงก็ไม่คุ้นแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราถูกหลอก คือเวลาที่เขาถามว่าจำไม่ได้หรือไงเสียงลูกเสียงหลานอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เราพยายามนึกในหัวว่าใช่คนนี้ไหมใช่คนนี้ไหมแล้วเราก็เอ่ยชื่อออกมาพอทันทีที่เราเอ่ยชื่อออกมาเขาก็จะสวมรอยเป็นว่าเขาคือคนคนนั้นนั่นเองก็คือเป็นมิจฉาชีพที่กำลังจะเริ่มต้นเพื่อจะล่อลวงเหยื่อเคยเคยมีคนโทรผิดแบบนี้เหมือนกันแต่พอเราบอกว่าทักคนผิดอ่าพอโทรผิดปุ๊บเขาก็จะขอโทษแล้วก็วางไปแต่นี่คือจะคุยสายกับใครก็ไม่บอกถูกไหมหลังจากพี่แดงวางสายปั๊บเนี่ยทางระบบ Android มันก็ขึ้นโชว์มาเลยว่าสงสัยว่าจะเป็นสแปมเออก็คือจะมีคนคอยแจ้งเอาไว้ว่าเบอร์โทรนี้เนี่ยมันจะโทรมาหลอกลวงเพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลยให้เบอร์มาเลยเบอร์โทรเนี่ยศูนย์ หก ห้า แปด ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้าถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนที่ฟังอยู่พี่แดงแนะนำบล็อกไปเลยกีดกันไปเลยว่าเบอร์เนี้ยไม่ต้องโทรมาบอกญาติผู้ใหญ่บอกอะไรต่างๆด้วยเพราะว่าคนที่โดนมิจฉาชีพทางโทรศัพท์ด้วยกรณีแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนสูงอายุที่ลูกหลานไม่ได้ติดต่อมานานเนี่ยแล้วเขาจำเสียงไม่ได้พอจำเสียงไม่ได้หลังจากนั้นก็จะบอกให้ add ไลน์กันต่อเนื่องแล้วก็แฮ็กมือถืออะไรกันไปเพราะฉะนั้นเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคือเบอร์เบอร์โทรนี้เนี่ยเราก็บล็อกไปเลยอ่าอันนี้คือเรื่องแรก <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะแต่เกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าตังค์เราเนี่ยแหละวันนี้พี่แดงจะมาหัวข้อเรื่องคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นจริงหรือไม่อ่าอันนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นคำพูดที่เกี่ยวกับการพนันถูกไหมเปรียบเปรยว่าใครที่ไม่ค่อยมีเงินอะไปเล่นหวยซะมันใช้เงินไม่เยอะหรอกคนไหนที่มีตังค์เยอะเนี่ยก็ไปเล่นหุ้นเถอะมันก็แค่ซื้อขึ้นซื้อลงเหมือนกับเราเล่นหวยนั่นแหละแต่จริงๆไม่ใช่นะหุ้นเนี่ยราคาบาทหนึ่งซื้อขั้นต่ำหนึ่งร้อยหุ้นเราก็ซื้อแค่หนึ่งร้อยบาทดีไม่ดีราคาถูกกว่าหวยที่เราซื้อด้วยซ้ำถ้าเรื่องนี้พี่แดงก็เชื่อว่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแต่เคยสงสัยไหมว่าเวลาที่เราไปค้นใน Google เนี่ยมันมีคำค้นอื่นที่เกิดขึ้นคืออะไรพี่แดงก็เลยจะมาเล่าให้ฟังครับวันนี้เนี่ยถ้าเราไปค้นคำว่าหุ้นมีคนค้นคำว่าหุ้นเนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ครั้งต่อเดือนแต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือนี่ครับ หวยหุ้นหวยหุ้นเนี่ยมีคนค้นหาถึงหนึ่งล้านสองแสนครั้งต่อเดือนแสดงว่าคนที่ search คำว่าหุ้นเนี่ยเขาจะมาเจอหวยหุ้นหรือคนที่ search คำว่าหวยหุ้นตรงๆเลยเนี่ยคือหนึ่งล้านสองแสนยังไม่พอนะครับหวยหุ้นวันนี้อ่าเห็นไหมอีก สี่แสนห้าหวยหุ้นวันนี้อีก สี่แสนห้า เอ๊ะทำไมเขาค้นมาสี่บรรทัดนี้ยอดไม่เท่ากันคำว่าหวยหุ้นปุ๊บแล้วเขาก็กด enter ครับหวยหุ้นวันนี้อ่าพิมพ์เว้นวรรคบางทีมันขึ้นมาเป็นคำแนะนำแล้วเราก็กด enter ไปหรือกดจิ้มไปเพราะฉะนั้นสังเกตว่ามันจะมีเว้นวรรคที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่ค้นคำว่าหวยหุ้นวันนี้เนี่ยรวมกันตรงเนี้ยเข้าไปอีกนี่เท่าไหร่ เก้าแสน เก้าแสน กับประมาณหนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านหกคนที่ค้นคำว่าหวยหุ้นกับหวยหุ้นวันนี้เนี่ยปาเข้าไปตั้งสองล้านแปดแล้วนะ สองล้านแปดยังไม่พอสองอันนี้ครับหุ้นไทยช่องเก้าวันนี้กับหุ้นช่องเก้าไม่ใช่ว่าเขาสนใจหุ้นช่องเก้าอสมทหรือว่าอะไรในช่องเก้านะไม่ใช่จริงๆแล้วเวลาถ้าเรา search เข้าไปในพวกเว็บไซต์พวกรับพนันหวยหุ้นเนี่ยเว็บพวกนี้เขาก็จะต้องมีคำตอบที่จะเป็นตัวเลขเหมือนวันนี้เราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวยรัฐบาลเนี่ยมันก็ต้องมีการจับลูกบอลประกาศผลว่าเลขที่ออกวันนี้คือเลขอะไรถูกไหมครับแต่หวยหุ้นเนี่ยเขาจะอ้างอิงจากหุ้นช่องเก้าเออหุ้นช่องเก้าปิดราคาภาคบ่ายภาคเช้าอยู่ที่เท่าไหร่สองหลักสุดท้ายมันก็เลยมีคนค้นคำว่าหุ้นไทยช่องเก้าวันนี้กับหุ้นช่องเก้าอีกประมาณ หกแสน กว่าคนโอ้โหเรารวมกันไปแล้วเนี่ยยอดคนค้นเฉพาะคำว่าหวยหุ้นปาเข้าไป <laughs> น่าจะประมาณสักสามล้านกว่าคนต่อเดือนแล้วนะยังไม่พอครับหุ้นดาวโจนส์หุ้นฮั่งเส็งหุ้นนิเคอิตัวนี้ก็อยู่ในหมวดของหวยหุ้นด้วยเช่นเดียวกันก็คือมันจะมีทั้งหวยหุ้นลาวหวยหุ้นนิเคอิหวยหุ้นฮั่งเส็งอะไรต่างๆสรุปแล้วถ้าพี่แดง search คำว่าหุ้นเนี่ยจะมีผลที่ขึ้นมายอดแบบเยอะๆแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องหวยหมดเลยครับหลายคนก็ไม่รู้ถูกไหมพี่แดงลองเจาะเข้าไปคำว่าหวยหุ้นเนี่ยไอ้ล้านสองเนี่ยมีคนค้นอะไรนอกจากคำว่าหวยหุ้นอีก อ่าพอค้นหวยหุ้นนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือล้านสองแต่มันมีคนค้นคำที่ใกล้เคียงกว่านี้ เช่น หวยหุ้นวันนี้เนี่ยอีก สี่แสนห้าหมื่น หวยหุ้นช่องเก้าอีก เห็นไหมครับ หวยหุ้นช่องเก้า เพราะว่ามันเป็นการประกาศผลโดยอ้างอิงจากช่องเก้านะครับ ช่องเก้าน่าจะดีใจไหมนะ <laughs> นะครับ อีก สองแสนหนึ่งพัน ครั้งต่อเดือน ค่าตรงนี้คือค่าต่อเดือน หวยหุ้นไทย หวยหุ้นช่องเก้า เห็นไหม หวยหุ้นวันนี้ ดอท คอม ไม่ใช่ชี้โพงนะ อย่าไปเข้านะ หวยหุ้นไทยวันนี้ หวยหุ้นช่องตลาด บางเว็บไซต์เขาก็จะอ้างอิงจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าคนจะไม่ค่อยเล่น ก็จะไปเล่นที่หวยหุ้นช่องเก้ามากกว่านะครับ หวยหุ้นช่องตลาด เห็นไหมครับ มีแต่หวยหุ้นเนี่ย หวยหุ้นนิเคอิ อ่า มีครบหมด ครบถ้วนทุกกระบวนความ คราวนี้เรามาดูของจริงบ้าง ถ้าวันนี้เราจะ search คำว่าหุ้นเนี่ย เป็นเราเราจะ search คำว่าอะไร ในเมื่อเรา search มาแล้วเจอแต่หวยหมดเลย พี่แดงก็เลยค้นคำว่าลงทุนหุ้นครับ เพราะว่าถ้าเป็นลงทุนหุ้นเนี่ย น่าจะสนใจเรื่องการลงทุนแบบจริงๆจังๆละ ถูกไหม แต่ดูยอดค้นสิครับ ค่าเฉลี่ยคนค้นคำว่าลงทุนหุ้นเนี่ย อยู่เพียงแค่เดือนละ แปดร้อยแปดสิบ คนเองครับ ลงทุนหุ้นปันผล อ่า ก็คืออยากจะรู้ว่าหุ้นปันผลมีอะไรบ้าง ห้าร้อยเก้าสิบ เองต่อเดือน หรืออยากจะลงทุนต่างประเทศ ลงทุนหุ้นต่างประเทศ สองร้อย กว่าเองครับ <laughs> หุ้นกู้ สองร้อยหกสิบ เอาเป็นว่าคนที่ตั้งใจจะค้นเรื่องของหุ้นเพื่อการลงทุนแบบจริงๆจังๆสำหรับมือใหม่จริงๆเลยนะ ทันทีที่ search ว่าหุ้นปั๊บหลุดเข้าไปพนันหมดเลย <laughs> การลงทุนในหุ้นต่างๆ ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับหุ้นเนี่ยจะต้องมีความพยายามในระดับหนึ่งเลย ถึงจะเข้ามาค้นจนเจอ หรือไม่อย่างนั้นก็ไปติดตามในพวกเว็บไซต์ของการลงทุนที่จริงๆจังๆ เช่น เซ็ต ดอท โอ อาร์ เซ็ตเทรด ดอท คอม แบบนี้ครับ e-finance อ่า พวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนไปเลย แต่ถ้าเรามาค้นลงไปใน Google เนี่ย กลายเป็นถูกดึงไปสู่เว็บพนันแทบจะทั้งนั้นเลย อ่า อันนี้ก็พี่แดงเอามาให้ดูขำๆ เป็นคลิปคั่นเวลานะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่โหมดการสอนอื่นๆ เอาละครับ สุดท้าย อ่า หมดไปสองเรื่องละ เรื่องสุดท้ายของวันนี้คือ พี่แดงเปิดตัวเว็บไซต์ fit money t f e x dot com ต้องบอกว่ามันก็ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะ แต่ก็เปิดไปก่อน <laughs> ในเว็บไซต์ของพี่แดงเนี่ยก็จะเน้นที่บทความ แต่ว่าใช้แพลตฟอร์มของทางเทพช็อป ก็ยังไม่มีสินค้าอะไรขายครับ ในอนาคตถ้าหากมีสินค้าขายจะรีบแจ้งทันที หน้าตาเว็บไซต์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่า หน้าตาเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โลโก้ก็ยังหน้าปกเหมือนเดิมเป๊ะ อ่า ตรงนี้ลิงก์ไปที่ YouTube ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่ใช่พี่แดงไม่ใช่ญาติกันด้วยนะครับ ใครก็ไม่รู้ อ่า พี่แดงก็ช่อง YouTube Fit Money เหมือนเดิมนะครับ จากที่พี่แดงเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง TFEX ไว้เมื่อนานมาแล้ว มีคนสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ต่างๆ บอกว่าพี่แดงเปิดของที่ไหน มีแนะนำไหมอะไรต่างๆ พี่แดงอยากจะบอกว่าพี่แดงเนี่ยมีบัญชีเทรดหุ้นอยู่หลายที่ประมาณสัก ห้าหก ที่เลยแหละ แต่ที่ใช้แบบจริงๆจังๆต่อเนื่องเลยนะ ก็จะมี ดาโอ กับทางกิมเอง ทางกิมเองหรือของบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นไของธนาคารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่าธรรมเนียมหรือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่ของทาง ดาโอ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด มั้งถ้าจำไม่ผิดนะของสบายโตะพี่แดงก็มีก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก แต่ว่าสบายโตะเนี่ยเขาจะไม่มี marketing นะคือคือเราต้องติดต่อประสานงานผ่านผ่านทางเว็บไซต์เองคือโทรไปติดต่อเองอะโดยส่วนตัวนะพี่แดงมองว่าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยแต่ว่ามี marketing คอยติดต่อเข้ามาหาเราอย่างสมมติว่ามันมีช่วงที่เขาจะต้องมีการตรวจ เค วาย ซี มั่งมีการตรวจคุณสมบัติของนักลงทุนเพราะว่าเราเปิดออเดอร์แล้วมันไม่ไปอ่ะเปิดคำสั่งซื้อขายแล้วอยู่ๆมันเปิดไม่ได้เราจะปรึกษาใครถ้าเป็นสบายโตะสมัยก่อนพี่แดงก็โทรไปแต่กว่าจะรู้ความรู้อะไรต่างๆมันมันใช้เวลามันต้องโยนสายไปโยนสายมาแต่เวลาเรามี Marketing เนี่ยเราติดต่อผ่าน ไลน์ ไปที่อ่า Marketing เขาก็บอกอ๋อพี่แดงลืมทำ เค วาย ซี ค่ะมันครบสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็แก้ปัญหาให้เราได้เร็วหรือแม้กระทั่งพี่แดงเคยเทรด TFEX ลงไปจำนวนหนึ่งมันก้อนใหญ่แหละแล้วปรากฏว่าวงเงินในระบบมันยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเราต้องส่งเอกสารการเงินไปยืนยันว่าเรามีแหล่งที่มาของรายได้มันถึงจะปลดล็อกในเรื่องของตัวหลักประกันให้เราเทรดได้ตามวงเงินที่เราโยนเข้าไปเพราะฉะนั้นพี่แดงเลยมองว่า Marketing เนี่ยก็ยังจำเป็นอยู่กับปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเห็นพี่แดงจะเทรด TFEX ด้วยโปรแกรม เอ็ม ที สี่ ซึ่ง เอ็ม ที สี่ เนี่ยจะบริหารงานโดย Top Trader ก็คือของคุณเอกทาง Top Trader ตอนนี้เนี่ยเขาไปเชื่อมโยงกับบริษัทหลักทรัพย์อยู่ทั้งหมดเจ็ดที่ที่สามารถเทรด เอ็ม ที สี่ ได้ เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า ซึ่ง ดาโอ เนี่ยก็คือหนึ่งในบริษัทที่เทรด เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า ได้ เอ็ม ที สี่ เทรดสินค้าที่เป็นอนุพันธ์หรือที่เราเรียกกันว่า TFEX แต่ถ้าเป็น เอ็ม ที ห้า จะเทรดหุ้นส่วนพี่แดงจะไม่ได้เน้นเทรดหุ้นด้วย เอ็ม ที ห้า เนื่องจากว่าพอดีติดต่อไปทางน้อง Marketing ละเขาบอกว่า เอ็ม ที ห้า ถ้าจะเทรดเนี่ยจะต้องมียอดในการซื้อขายขั้นต่ำเดือนละสามล้านซึ่งพี่แดงยังไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับก็ไปเทรดผ่านสตรีมมิ่งปกติแทนสตรีมมิ่งเนี่ยมันสามารถเทรดได้ทุกบริษัทหลักทรัพย์อยู่แล้วแต่ เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า เนี่ยจะเทรดได้เพียงแค่เจ็ดบริษัทหลักทรัพย์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ดาโอ หลายคอมเมนต์ที่ถามพี่แดงเข้ามาว่าแล้วสมัครที่ไหนสมัครยังไง Marketing ยังไงพี่แดงก็เลยประสานงานกับทางน้อง Marketing แล้วก็ให้มาเปิดตรงนี้เลยพอคลิกเข้าไปปั๊บมันก็จะลิงก์ไปที่แบบฟอร์มตรงข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเช่นชื่อที่อยู่เบอร์โทรเราทำงานอะไรแล้วก็มีช่องทางติดต่ออะไรบ้างเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยประสานงานมาอย่าไปอ้างอิงเหมือนกับที่เราเปิดบัญชีกับ Forex นะเปิดบัญชีกับ Forex เนี่ยมันก็แค่ส่งอีเมลส่งหลักฐานยืนยันตัวตนไปให้ทางทางอินเทอร์เน็ตถูกไหมแต่ว่าการเปิดบัญชีผ่านหลักทรัพย์ไทยเนี่ยยังคงต้องอาศัยการเซ็นอยู่นะเพราะฉะนั้นจะต้องมีเจ้าหน้าที่ก็คือน้อง Marketing เนี่ยเขาจะมีทีมงานเนี่ยส่งเอกสารไปให้เราเซ็นที่บ้านนะครับก็จะมี mark เอาไว้ว่าเราต้องเซ็นตรงไหนบ้างประมาณนั้นหลักฐานที่ต้องใช้ในการเปิดบัญชี ของทาง ดาโอ เนี่ยก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ statement ย้อนหลังพี่แดงไม่แน่ใจว่าสามเดือนหรือหกเดือนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะบอกอีกทีหนึ่งพอเราเปิดบัญชีกับ ดาโอ ปั๊บเนี่ยทางน้อง Marketing เขาจะเปิดให้หลายบัญชีเลยแหละก็คือทั้งบัญชีหุ้นบัญชี TFEX ท่านไหนสนใจกองทุนรวมเนี่ยก็คือ Streaming for Fun ก็สามารถเทรดได้ด้วยก็คือเรียกว่าครบเลยทีเดียวพี่แดงก็เลยทำลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ข้างบนได้อ่า เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเล็กน้อยหน้าจอหน้าแรกพี่แดงก็มีแค่นี้แหละครับก็จะเป็นคลิปล่าสุดอย่างวันนี้พี่แดงทำคลิปนี้เดี๋ยวพี่แดงก็จะอัพเปลี่ยนมาเป็นคลิปเนี้ยมาโผล่ตรงนี้นั่นหมายความว่าถ้าหากท่านไหนไม่รู้ว่าตอนนี้คลิปล่าสุดของพี่แดงคือคลิปไหนก็เข้ามาดูที่เว็บไซต์ fit money t f e x dot com ได้นะครับ เอาละ Facebook Fanpage เนี่ยบางครั้งต่อให้เราติ๊กถูกใจไว้แล้วติ๊กรายการโปรดไว้แล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่มาเตือนอยู่ดีเพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าพี่แดงจะเก็บเป็นอีเมลรายชื่อแล้วกันก็ทันทีที่มีคลิปใหม่หรือมีบทความหรือมีข้อมูลข่าวสารดีๆเช่นพี่แดงไปติดต่อกับน้อง Marketing แล้วปรากฏว่ามันมีข้อมูลข่าวสารใหม่เช่นมีการเปลี่ยนแปลง Margin ของ TFEX มีการสัมมนาซึ่งทางน้อง Marketing ของพี่แดงเนี่ยเขาชื่อน้องหงเขาจะมีจัดสัมมนาในส่วนของกลุ่มเขาเองด้วยไม่ได้ขึ้นตรงกับบริษัทอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเชิญเสี่ยป๋องมาพูดให้ฟังนะครับ เชิญเสี่ยป๋องแล้วก็วิทยากรอีกสองท่านเนี่ยมาพูดให้ฟังเป็นกลุ่มปิดเล็กๆก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าครับพี่แดงก็แนะนำถ้าท่านไหนสนใจยังไม่มีเปิดบัญชี ดาโอ เนี่ยก็มาเปิดได้ชื่อเดิมคือ เค ที บี เอส ที ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น ดาโอ ก็คือเป็นเกาหลีอ่าสัญชาติเกาหลีเอาละถ้าสมมติท่านไหนสมัครรับข่าวสารทางอีเมลง่ายๆครับกดตรงนี้ได้เลยก็ขอแค่พิมพ์ชื่ออะไรมาก็ได้เป็นชื่อที่เราเราจะรับทราบแล้วก็อีเมลแค่สองอย่างครับแล้วเดี๋ยวพี่แดงจะส่งคำคมข้อคิดเพื่อชีวิตและกำลังใจอันนี้จะเป็นอีบุ๊กเป็นอีบุ๊กคำคมที่พี่แดงเคยโพสต์อยู่ในแฟนเพจที่ลบไปแล้วอ่ะก็พี่แดงเกิดเสียดายก็เลยเอามารวบรวมเป็นสองร้อยคำคมก่อนเดี๋ยวก็จะมีเล่มสองเอ่อท่านไหนที่รับสมัครข่าวสารทางอีเมลเนี่ยพี่แดงก็จะส่งไปได้ง่ายขึ้น เอาละอันนี้ก็คือบทความซึ่งพี่แดงก็ทำมาพูดเรื่องวันนี้เนี่ยแหละครับแต่เขียนเป็นบทความมาก่อนละพอเขียนบทความเสร็จก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ สุดท้ายโอ้โหเห็นหน้ากันเลยอันนี้เป็น Instagram อย่างที่พี่แดงบอกไว้ว่าใน YouTube ใน Facebook เนี่ยพี่แดงอาจจะเป็นทางการหน่อยเช่นเกี่ยวกับหุ้นการเงินการลงทุนอะไรต่างๆแต่ว่าใน Instagram เนี่ยน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ซึ่งเนี่ยอย่างเนี้ยพี่แดงก็เพิ่งโพสต์ไปก็คือโพสต์ใน Instagram ไปวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันนี้ตอน แปดโมงยี่สิบสาม burn ไปละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า แคลเป้าหมายของพี่แดงก็คือไปออกกำลังกายเพื่อให้ burn ไปได้สัก ห้าร้อย เดินไปได้สัก ห้าพัน เพราะก่อนหน้านี้ที่เทรดมามันแทบไม่ได้ไปไหนอะอยู่แต่บ้าน burn พลังงานแทบไม่ไปนี่อันเนี้ยถูกสลากออมสิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถูกรางวัลที่สามครับ <laughs> เออใครไม่เคยถูกก็ต้องลองดูเนาะเออพี่แดงถูก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมาสองรอบ ห้าพัน บาทมาหนึ่งรอบส่วนที่เหลือก็ประปรายเอาละเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้ฝากเข้ามาลองเยี่ยมชมดูนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นในเรื่องของบทความซึ่งมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับก็คือพี่แดงก็จะเพิ่มบทความไปเรื่อยๆส่วนข่าวสารเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนะครับข้างบนก็ปล่อยให้พี่คนนี้เขาชูมือกำหมัดต่อไป นะครับเอาละวันนี้ก็มาอัปเดตในสามเรื่องก็ฝากเอาไว้สำหรับเว็บไซต์นะครับแล้วก็คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเอ๊ะสรุปเข้าเรื่องไหม <laughs> สรุปนะครับคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นจริงไหมพี่แดงขอตอบว่าไม่จริงนะ เพราะว่า คนรวยก็เล่นหวยเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าดูจากคำค้นดูจาก keyword ที่ search แล้วเนี่ยบอกได้เลยไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงซะก็เล่นหวยเหมือนกันแหละแต่พี่แดงไม่ได้เล่นนะพี่แดงไปซื้อสลากออมสินเพราะว่าเสียดายเงินที่ไม่ถูกไปซื้อสลากออมสินอย่างน้อยไม่ถูกมันก็ยังเก็บสะสมไว้ให้เราแล้วตอนนี้ดอกเบี้ยมันขึ้นอดอกเบี้ยของสลากออมสินก็เลยขึ้นตามด้วยไม่น้อยหน้าการฝากประจำละกันนะครับส่วนถ้าท่านไหนเอออันนี้พี่แดงบอกทริคให้นิดนึงส่วนถ้าท่านไหนเนี่ยกลัวในเรื่องของมิจฉาชีพจะดูดเงินในกระเป๋าพี่แดงก็ให้พี่สมโอไปที่ธนาคารกรุงเทพไปสอบถามเรื่องบัญชีฝากประจำซึ่งการฝากบัญชีฝากประจำของธนาคารกรุงเทพเนี่ยมันมีกิมมิคที่น่ารักอยู่เรื่องหนึ่งก็คือสมุดบัญชีเขาอะมันมีหลายสีปกติสมุดบัญชีธนาคารกรุงเทพสีน้ำเงินใช่ไหมครับไปซื้อบัญชีฝากประจำแบบนึงได้สีส้มมาอีกแบบนึงได้สีชมพูมาตอนนี้ก็เลยมีสมุดบัญชีฝากประจำแบงก์กรุงเทพเนี่ยสามสีเลยพี่แดงก็เลยถือโอกาสถามเจ้าหน้าที่ว่าถ้าสมมติว่าเราถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือถูกมิจฉาชีพหลอกลวงบัญชีฝากประจำพวกนี้ทำได้ไหมเจ้าหน้าที่บอกว่าทำไม่ได้แน่นอนถ้าหากจะถอนเงินบัญชีฝากประจำจะต้องมาที่เคาน์เตอร์เท่านั้นนั่นหมายความว่าอย่างน้อยๆถ้าเงินที่เราไม่ได้ใช้เรากะว่าจะเป็นเงินเก็บตอนเกษียณเนี่ยแต่ก่อนเราจะเคยได้ยินว่าเก็บเงินไว้ที่ธนาคารอย่างน้อยก็ปลอดภัยถึงแม้ดอกเบี้ยจะน้อยถูกไหมครับแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ละมิจฉาชีพมันเยอะเก็บเงินไว้กับธนาคารดีไม่ดีเสี่ยงกว่าเล่นหุ้นอีก <laughs> เพราะเล่นหุ้นเขายังเอาเงินเราไปไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเราฝากไว้ธนาคารโดนมิจฉาชีพล้วงลับเข้าไปเนี่ยโอ้จบเลยนะเพราะฉะนั้นเงินเก็บที่เราจะเก็บเอาไว้เผื่อเกษียณเก็บไว้ให้ลูกเรียนตอนตอนโตๆเนี่ยเราแยกไปเป็นฝากประจำดีกว่าอย่างน้อยๆเขาดึงเงินเราไปไม่ได้ต้องไปที่เคาน์เตอร์เท่านั้นอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube ช่อง Fit Money แล้วก็ Facebook Fanpage Fit Money TFEX ด้วยนะครับพอดีเพจเก่าพี่แดงปิดไปเนาะก็เลยเป็นเพจใหม่ Fit Money TFEX ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ